สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่เขามาหับส้มไปไปวันนี้ถีบไป น้องเนยกำลังสิเฮียนขับรถถีบโอ้โอ้ตายตายตายคอยคอยคอย ไอ้ลีเป็นคนครึ่งหาย เฮียนรถตากแดดผู้เด้อพี่น้อง คอยคอยคอยเออเออกระตอกกระตอกไปถือไปอีก เออเออเออ
หายยันเดียว
เออไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น โง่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 
โง่โง่เท่าไหร่
เออเออเออเอ้ยโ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 ย คอยคอยว่ะ
จับจังซี่จังซี่เออ
สบายดีปะลุงก่อน
ปะลุง
โอ้
สบายดีปะลุง
เอ้ยลอยสิเฮียนรถถีบบอกเฮียน
สบายดีปะลุง มาคืนทงมาคืนทอง
บอยลอยถีบถีบเป็นก้อนถีบเป็นก้อนจังช่อนในพอง
ตั้งแต่เขาเข้าใจ
อืม
หนูหมด หนูเข้าใจแบบตัวเอื้อ
ให้เหลือให้เดือนเป็นคน ครึ่งหายมึงแน่รถกับบักใหญ่บักเตะ อยากขี่มึงดู อยู่ไปอาทิตย์ทิพทิพทิพ เออ ทีนะหลีดผ่านไปผู้ ผ่านไปทางพุ่น เออเออเออเขากกสาวไม่ใหญ่ซะเอ้า พี่น้องกำลัง เย็นถีบรถโอ้ยเนาะ นักฮัด เอาถีบมาถีบมาบัดนี้ถีบมาพี่เด้อ บ่บ่ให้ขี่กะยา สิพากันล่มนะเฮ้ย อายุยุ อาทิบเนยทิบทิบ
อย่าโง่พ่ออย่าโง่
ให้เนยทิบเอง
ทีบหน่อยทีบได้ไหมเลย
ทิบทิบเออทิบ
ป้าหายแห้งเลย
ทิบเออเบกเบกเบก
นี่ใส่ใส่
นั่นเริ่มเป็นเลยเด้นี่ช้อนให้น้องอีกแน่จะเคลียร์สองเถื่อ
อ่ะ โง่ครับ
โง่ก่อนโง่ก่อน เอ้ยอยากเขียนขี่ จังบริย่าง อ่ะพ้องยู่ก่อนยู่
อย่าโง่
อ่ะอย่าบ่ต้องยู่อ่ะบ่ต้องยู่ให้น้องเนยถีบอ่ะ
ตานตาตาน้อยตาน้อยโง่ออกจากหยาเลยนะเอ้ย ตาเลยเอ้ย
โง่โง่โง่
ตาตาตา
เบิ่งทางแน่ตี้เบิ่งทางแน่ตี้ ชนไม้ชนตอกนะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เหยียบมันแล้วนะ
กำลังเฮียนขับรถถีบโอ้ยแม่เขาอยากขี่รถถีบเด้คุณแม่ มาให้อลีดสอน โอ้โอ้คอยเลยตีเฮ้ย เดี๋ยวพายู่ไอ้พ่อให้เนยถีบก่อน
ไป จะนั่งกูไปมึงไปผู้เดียวได้เลยเอ้ย บ้านเบิ่งสิจูงมา เอ้ยสิจูงเอาจะเป็นไว ยังบ่อยากสอนเลย
พ่ออย่ายุ่งอย่าขึ้นนะฟังละ
เฮ้ยจะขึ้น
บ่บ่ขึ้นที่พายพองลม เออเออคอย คอยทิปทิปไปไป
มึงยึดช็อตเอื้อบ้านนี่
พ่ออย่ายุ่งเดี๋ยวจ้ะ
เบิ่งน้องน้อยเฮียนขับรถพี่น้อง
ทางภาพไปเนาะ
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเด้อที่เขามาหาชม
ทาง
นี่ไม่เขาอยากขี่รถถีบเพิ่นวะ กันเลยไปบ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ยตายยยยย เบิ่งทางไอ้ที่ร้อยขี่นะ
เบิ้งสิกินน้ำก่อนเด้อ
อืม
ปัน
ไปอะไรจังเออเออโอ้ยเขาตารางเขาตารางเบิ่งทางเบิ่งทางเงินเลี้ยวออกเลี้ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเชียร์ไว้ว่า
ท้อง
<laughs> เชียร์แข่งเรือแข่งพายอะไร เดี๋ยวพายุนี่พ้องก็ได้ให้เอ้ยให้ เนยถีบก่อนถีบมาพี่เนยถีบมาโฮมพี่พี่ บึ้น โอ้ยเออเออค่อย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 
เอ้ย
ถ้ากับสัตว์อะไรในเดียวพ่อแบบเนาะ พามาตรงนี้ เนาะ
อย่าพาวถีบให้มันจบนาทีก่อนนี่มันเหลืออีกสี่หานาทีนี่ ช้อนน้องอีกก้อนลิตร ไปต่อพี่น้องไปต่อ
ต้องไปนะพองกูจะชวน
บรรยากาศแดดแดดเด็กน้อยเขาก็อยากขี่รถถีบ
ชนตี ไปไปเดี๋ยวพอ
อย่าพายุอย่าพายุอย่าพายุอย่าพา
ยืนอยู่ซื่อว่างอยู่
ไปนั่งขาพุ่น
เบิ่งทางไอ้ที่ลังเนยเบิ่งทางแน่
โอ้ พองพอง
คอยขี่คอยขี่
โอ้เดี๋ยวว่าอยู่ น่าจะตามปากจะพอง
น่ะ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 คอย
เบิ่งสิขึ้นคาลำเด้อ
เออครึ่งเขานะมัน เออน่ะ
พองอย่าเฮ็ดมากมาย
เอาพ่ออย่าเฮ็ดนี่เขาเฮียนเจ้
บอกเครื่องหรือยัง
พูดมาทางพี่มาทางพี่แบบนี้
เราไปหาอีนี่
พี่พี่พี่ไปพูดไปพูดไปทางพี่
ไปทางไหนไปทางเลยเนาะ
เออ
พ่อก็อย่ายุ่ง
เบิ่ง
อย่าอยู่ตีให้
เงยเบิ่งพาไปถูกเด้อ
มาเขาจะได้คุ้มให้แม่
โดนกูไม่แม่เบิ่งเบิ่งนะ
ไป
เอาเอาเอาบาทนี่ คอยคอยตามลักขั้วตามลักขั้ว
เออ โอ้
อาช้อนน้อง
ห้องเออ
ปั่นมาเด้อไปไปฮอดพุ่นเลยปั่นมาเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเด็กๆไปแล้ว พังอยู่พัง เอาเบิ่งน้องเนยเฮียนถีบรถถีบครั้งแรกของเพิ่น ว่าเพิ่นอยากถีบรถเฮาก็อยากขับเป็นเพิ่นว่า เบิ่งทางกันที่อีร้อยกะ อย่าเถียงกัน เบิ่งทางกันน้องเนยอย่าไปตามหันตามนี่ครึ่งเขาให้ได้ก่อน เอาเอาตามไม้บัดนี้สู้ตายโลด
เนี่ย ครึ่งเขาน่ะมันดีๆตีนน่ะกอดแม่ปั่นน่ะดีๆโลด
เออ
โอ้ย เดี๋ยว จะได้ไว้ เดี๋ยวกันเพื่อนก็ได้เสียง
เลี้ยวเลี้ยว ถอยหลังถอยหลังเออ อดีตเป็นคนสอนน่ะเป็นครูสอนเพิ่นผู้เป็นก่อน
ไปค่ะนี่ไป
ไปโอ้ยชนไหมโอ้ย เกือบเด้เนาะเกือบแขวอันเหียนเหียนนั้นร่อนเราออกมาเด้เนาะ
โอ้ยจะไปอยากลงเนี่ยมันไงบ้า อยากลงใครอยากลง อย่าลง
เลยก็ถีบมันมันมัน
ทีบให้
อ่ะ
ทีบอยู่สั้นกูอยู่ บ้าบอ
ครึ่งเขาน้ำนองน้ำ
มึงมึง บ้านเออบ้าน
เหยียบน้ำไปจ้านั่นน่ะโง่มาโง่มา อืมคอยโง่มาลูกละ
ปั่นเด้อ ปั่นเด้อ
เออเออได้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 อยากไปนั่นแหละ
ปั่น
ปั้นบริปั้นเบิ้งทางน้ำเบิ้งทางไปตามทางนี้เลย เออ เออไปทีไปอีกทีไปอีกเออเออเออน่าอยากเป็นแล้ว
ลงก่อน
<laughs> เออให้เอาดิแล้วอันเลี้ยวให้เลี้ยวให้
บ้าบ่
สอนให้เป็นก่อนแล้วก็เป็นก่อน ไปไหนจะขี่น้ำ ผู้เด้อบัดนี้ไปฮอดทุ่มจิกผู้เด้อจะโง่มาเด้อบัดนี้
บ้าสิเลยปั่น
เบิ่งทางน้ำเบิ่งทางน้ำ
เบิ่งทาง ก็เบิ่งนะ
พองอยู่พองอยู่ คอยอยู่
ขออยู่ก่อนเด้อ ขออยู่
คอยอยู่คอยอยู่สิพาลมไปฮอดพูดไปฮอดกุ๊กกิ๊กพูน พี่น้อง อยากปั้น เดี๋ยวฉันได้ก็อยากปั้นน้องลูก เดี๋ยวไปได้ทางนั้นมันสิเหยียบน้ำเอาตีรถสีหัวดอกเด็กน้อยมัน <laughs> ไปบ่ไก่งั้นสิเป็นเทียงน้องมูน้องแม่มมาจ้ะ เป็นเทียงเพิ่น เออโง่มาโง่มาแบบนี้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วนางเอกน้อยมาแล้ว กำลังกำลังปั้นเริ่มเริ่ม ปั้นอีกปั้นอีกแห้ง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 ใส่แห้ง เออก็จะเป็นนะ
สอง
คอยไปคอยไป ไอ้พ้องอย่าไปย่างตันทางน้องตี เดี๋ยวสิชนนะ พูดไปโฮมม่วงมาดิโฮมม่วงขี่เลยไปเลยไปเลย ไอหลีขี่ให้เบิ้งติดเป็นอะไรให้ไอหลีขี่ให้เบิ้ง
ที่ขี่รถเตี้ยๆถึงเนยถึงได้ว่าเสีย อย่างนี้เลยนะ
กล้องก็จะสั้นๆ
จับกับปัน
อืม
โอ๊ยตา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 ย
นะ <laughs> เรียกอหลีซอน นี่แล้วก็เบิ้งไว้ รถถีบคันใหญ่ รถของเอื้อย
น้ำออกทาง
ให้เอ้ยเนยขี่เบิ่งดูบัดนี้
มาขี่บัดนี้ อะไรขี่ผู้เดียวไปบ่บ่
แล้วเราจะขี่ผู้เดียวดิ
เออลงรถนะ เบิ่งทางไอ้ที่ลอยกะ
เกี่ยเลี้ยวมาก่อนเลย
อ่ะไอ้ลีเลี้ยวให้ก่อน
เลี้ยวผู้เดียวเป็นบ่
เป็น
เนี่ยมา
อ่ะเลี้ยวก่อนให้เลี้ยวก่อนเออเป็นแล้วเป็นแล้ว
เอาเอา
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มพี่น้องเริ่ม
เลี้ยวมันสื่อก่อน
อย่ามันชื่อ
ค่ะยังอึบ
อย่าพ้องอย่าพ้อง
เฮ้ย
<laughs> ค่อยค่อยเบิ่งทางทางเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
โอ้ยไม่สอนเขานะ
โอ้ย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 มาสิล่ม
เบิ่งเบิ่ง ไป
มาสอนหาเลยคืน
เออเอาขึ้นขึ้นไป มาเออสิขึ้นนั่น ไปคือเดียวอย่าวางตายได้เลยเอ้ย
เอาเอาเอา
ปันปัน ปัน
ตานไปทีบแห้งแห้ง
ปันเออ
แห้งแห้งเออ เอ้ยเนี่ยดันสิเป็นแล้วสิเป็นแล้วพี่น้อง โอ้ยล้ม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  <laughs> งอมางอมา กระตอกกระตอกเอาใครบ่เป็นไง หมักท้องมึงอย่าดื้อเบิ่งแหน่มึงแหน่รถถีบถีบ เออเออเออมาชนเฮาบัดนี้เอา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 
ผูไปหาเปื่อยผูไป
เออไปโหหอดเปื่อยไป
เอาเอา
โอ้ยโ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 ยแล้วก็กำเขามันแน่นในตี้เลย
ตั้งเขามันแหนมรถนี่ครึ่งจึกรถ
เออ
มาสิตั้มยังแหลมเลี้ยว
อืมนั่นละลิ
โอ้ย
ชอน
เหนื่อยเอ้ย
ทำแบบไม่ก็ได้
มึงดูพ่อมาดูเหอะกูสิลองแอบให้มึงลองมึงมันสิคืออีเนยอยู่บ่
อืม
เจ้าว่าเห็นเล็กกว่าอีเนย
ไปพ้องขึ้นมานี่
นี่สองแป๊บนึง เจ้าว่าเห็นเล็กกว่าอีเนยบ่จักเอา
ไปพ้องเอ้ยน่าเอ้ยกำจุกกันนะ
เอาเห็นกระเต็กกว่าบันยืนเอามันบ่ถึง
ยืนยืนมาหันยืน
นั่ง ยืนปันนี่ไว้
<laughs>
นั่งปัน ยืนปันเออ นะยืนลง
ยืนลงลงจากอ่านก็ที่มาหามกะ
เบิ่งเบิ่งกูนี่
อืม
ลงไปก่อน ลงมา
เออนั่นแหละ
เออปันไปไปดิ
ปัน
อ่ะเบิ่งทางไอ้ตี้เบิ่งทางไอ้ตี้ชนคอนได้
โอ้มึงน่าสุดตีนจะคอ
<laughs> หนังเนย
โอ้ยเนยเอ้ยมาลงมามามา
อีเนยยังไงกูไหวปะยัง
ลงท้องบัดเนย เนยบัด เห็นนะจังยัง
อย่าชอนกัน ให้น้องเนยเป็นก่อน
ดูทอง
โอ้ยกูนักมึงเลย
เออ เบิ่งแหน่มันดื้อมันกิ่งไปโลดนะคะ
โอ้
เบิ่งเออเบิ่งทางไอ้ตี้ร้อยเอ้ยเริ่มเป็นแล้วเด้อพี่น้อง
ได้ ท้องท้องท้อง
พอง
รถมาหน้าเลย
อย่าดื้อตี้มามาทีมาพี่มาคมเปื่อยพี่มาพี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เร็วเร็ว อ๋อ
เอ้ย กำเขาแน่นๆเลยเปล่านะ
กำเขาแน่นๆได้
พองอย่าไปช่อเขา
ท้อง
ย้ำออก
เอ้ย สี่
เลี้ยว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 ใส่เลี้ยวเลี้ยวเออตรงไปแบบนี้ตรงไปพุ่น
ไป
ไป ทีบทีบทีบ อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มพร้อมอย่าเพิ่มพร้อม
ยังมือยังไง เห็นไหมบ่ พ่อครับหลุดจากสกี้ เหลือเป็น เหลือมัน เหลือบ่ได้ อ้าวเก้า เก้าโอ้ยหนูเอ้ย
พอแล้วพอแล้วโง่มาโง่มาวันนี้
มามามัดมัดอันอันใหม่เนาะ
อ่ะ
เออไปหาต้องเพื่อนก่อน
มามามา โอ้ยบักพอกมันโชกกระโปกนะ
โอ้ ยตายตาย
เออนางเนยขี่เป็นแล้วเออเริ่มเริ่มเป็นแล้วเป็นเริ่มเป็นแล้ว
ที่เฮาได้แล้ว
อุ้ยเพิ่งเติมแล้ว
เออ
เฮาได้ ที่เฮาได้
พอ
เริ่มแล้วเป็นแล้ว
พอจะก่อนไปช้ามาถึงเอาใหม่เนาะ
อืม
ความ
เป็นอะไรน้องเนยสัมผัสก่อนเป็นอะไรถีบเมื่อยบ่
อืม
สิเป็นแล้ว โดยไปสิ
โดย
เดี๋ยวจะขี่รถถีบพี่น้องก็เลยให้น้องดีเป็นครูสอนคือฝึกสอนนี่จักหน่อยก็เป็นแหละๆพี่น้องเลยอีกบ่เฮิงเนาะ
โอ้โหนี่ความความเห็น
จังหน่อยเฮาจะคือชี้ใหญ่เฮาจีบผู้เดียว
ถีบมาไหน
อืม
ปั้นปั้นไปเลย
ตันตันตัน
อีร้อยต้องกำเขาแน่นๆแล้วก็เบิ่งทางไป
อืมเฮาก็
อันแล้วก็แล้วก็ตีนแล้วก็จังสีไว้โลด
ก็เออ กัดไปแน่นๆแล้วก็ถีบไปแบบนี้ใส่แห้งถีบไป ลอยยังเป็นรถถีบมันยังไงอยู่เหยแห้งยังบ่ถึง
เอื้อแม่มเอื้อแม่มยังเอื้อแม่มจึงยังขี่เป็น
อื
แต่กี้ก็ผลบ่เป็น
ม บ๊ายบายพี่น้องเด้อขอบคุณ
บ๊ายบาย
ขอบคุณพี่น้องก่อนลูกล่ะ
ขอบคุณตาลุง
ขอบคุณป้าลุงที่เขามารับชม
ขอบคุณมามาหาชม
โดย
ขอบคุณมาหับชม
เด้อ ขอบคุณป้าลุงมาหับส้มส่อง น้องนะสาวน้ำบ้านนา
นั่นน้องเนยช่องแม่ช่องชื่อช่องแม่ไว้นั่นไหน
ช่องแม่น้
ช่างนะ งาม
บ้านนา
ำบัดหน้า
สอบแบบนา
โดยฝากกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องสำบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบายน้องหลีบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดติดตาม
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายนางเอกหน่อยเฮา <laughs> อันนี้นางเอกง่ายวะเนี่ย โอ้นางเนยลูกสาวหลาพี่น้องใส่เสื้อแดงผู้เสื้อแดงแทงใจผู้ด้าโอ้ยโชว์พุงกับพี่น้องเบิ้งไปแหละ
กินน้ำเด้อเขากินน้ำน้ำหาย
สบายดีพี่
โดยโดย
จะเด้อ